สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Cisco Packet Tracer ตอนที่ 9 Adding IoT Device นะคะแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องโหลดไฟล์ Packet Tracer IoT ก่อนนะคะ โดยเราจะเข้าไปยัง Cisco Packet Tracer ตอนที่ 9 นะคะ แล้วก็ทำการโหลดได้โดยการคลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้นในหน้าใหม่ให้นะคะ แล้วก็ทำการกดโหลดเลยนะคะ จากนั้นเราก็เปิดไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะโดยการ Open นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ที่เราเคยโหลดเมื่อกี้นะคะ การ Open เราสามารถดูรายการอุปกรณ์ IoT ใน Packet Tracer ได้ที่เมนูอุปกรณ์ที่มุมล่างซ้ายนะคะ แล้วก็จะกดเข้าไปในที่ End Device ก่อน แล้วก็เลือก Home นะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ด้าน IoT นะคะ เราสามารถดูข้อมูลอุปกรณ์ที่ได้จัดเตรียมไว้ใน Workspace เนี่ย โดยการเอาเมาส์เนี่ยลากไปที่จุดที่ต้องการนะคะ แล้วก็มันก็จะปรากฏรายละเอียดต่างๆ เช่น พอร์ต IP การเชื่อมต่อให้นะคะ เราสามารถกดเปิดปิดอุปกรณ์ได้โดยการกด Alternate ที่คีย์บอร์ดหรือปุ่ม ALT นะคะ แล้วก็คลิกที่อุปกรณ์ค่ะ สังเกตการเปลี่ยนแปลง ก็คือมันจะมีกลมๆเนี่ยขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มโดยการคลิกที่ Home Gateway นะคะ เพื่อเข้าสู่การตั้งค่านะคะ คลิกที่แถบเมนู Config ค่ะ คลิกที่เมนูแรกจากนั้นก็คลิกที่ Wireless ค่ะ Wireless ก็ดูการตั้งค่านะคะ เมื่อดูเสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดหน้าต่างตัวนี้ออกไปนะคะ แล้วก็คลิกที่แท็บเล็ตเพื่อเข้าสู่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็ทำการคลิกที่เมนู Desktop นะคะ แล้วก็เลือกไอคอนเว็บเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็จะทำการระบุ IP address ของ Home Gateway นั่นก็คือ 192.168.25.1 นะคะ แล้วก็ทำการกด Go ได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เราก็จะทำการระบุ username และ password นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็น admin ค่ะ Password ก็จะเป็น admin นะคะ จากนั้นเราก็ทำการคลิก Submit ได้เลยค่ะ จะปรากฏรายการ IoT ที่เชื่อมต่อกับ Home Gateway นะคะ เมื่อเราคลิกที่รายการอุปกรณ์เนี่ยก็จะปรากฏสถานะของอุปกรณ์นะคะ เราจะทำการปิดหน้าต่างนี้เพื่อเพิ่มอุปกรณ์ IoT ที่เป็นการเชื่อมต่อแบบสายเข้ากับ Network นะคะ แล้วก็จะทำการติดตั้ง Loudspeaker ลงใน Workspace นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือ Loudspeaker นะคะเนี่ยมันก็จะอ่านว่า Loudspeaker แล้วก็จะทำการติดตั้งตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนนิดนึง เชื่อมต่อสาย Copper ก็คือสายตรงนะคะ แล้วก็จะกดไปที่ Connect นะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมจากLoudspeaker Port Ethernet 0 เข้ากับ Home Gateway นะคะ โดยใช้ Ethernet 2 นะคะ ในที่นี้เราก็จะสามารถย้ายได้นะคะ ย้ายมาอยู่ได้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตั้งค่า Loudspeaker นะคะ แล้วก็จะทำการคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกเมนู Config ค่ะ เปลี่ยนชื่ออุปกรณ์เป็น Sprinkler 1 นะคะ แล้วก็จะตั้งค่า IoT Server เป็น Home Gateway ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมานะคะ ก็คลิกที่ Home Gateway นะคะ แล้วก็จะเลือกที่ Fast Ethernet 0 นะคะ เพื่อเปลี่ยน IP Configuration นะคะ เป็น DHCP นะคะ แล้วก็ตรวจสอบจากแท็บเล็ตดูนะคะ ว่าไอตัวเนี้ยมันถูกเชื่อมต่อกับ Home Gateway แล้วหรือยัง แล้วก็จะทำการเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็ใช้ IP 192.168 ค่ะ .25.1 แล้วก็จะทำการใส่ username และ password แล้วก็กด submit นะคะ จะเห็นได้ว่าที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้เนี่ยขึ้นแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูการเพิ่มอุปกรณ์ IoT ที่เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายเข้ากับ Network นะคะ แล้วก็กาตัวแท็บเล็ตนี้ออกไปก่อนนะคะทำการติดตั้ง เราก็จะทำการติดตั้งตัวนี้เข้าไปใน Workspace นะคะ จากนั้นก็คลิกที่ ตัวของมันเพื่อทำการตั้งค่านะคะ แล้วเลือกที่ Advanced ค่ะ เมื่อคลิกที่ Advanced ปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าแถบเมนูมันจะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ทำการคลิกที่ I/O นะคะ เปลี่ยน Network Adapter เป็น TTIoT นะคะ แล้วก็ MM1W นะคะ 1W คลิกที่แถบเมนู Config ค่ะ เปลี่ยนชื่อเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น แล้วก็จำชื่อมันไว้นะคะ เปลี่ยน IoT Server นะคะ เป็น Home Gateway นะคะ คลิกที่ Wireless 0 เปลี่ยนตัวนี้เป็น WPA2 PSK นะคะ แล้วก็ระบุค่า my secret key นะคะ เมื่อเราระบุเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการปิดนะคะ สังเกตว่าไออุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเชื่อมกับ Home Gateway แล้วนะคะ ก็ตรวจสอบได้จากแท็บเล็ตดูว่าไอตัวนี้เราได้เชื่อมต่อมันแล้วนะคะ แล้วก็จะเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์มันดูนะคะ แล้วก็ใส่ IP ใส่ admin เราก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้ได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 9 นะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานอุปกรณ์ IoT เบื้องต้น และการเชื่อมต่ออุปกรณ์ IoT แบบทั้งไร้สายและใช้สายนะคะ เข้ากับเครือข่ายหรือ Home Gateway ที่ใช้สำหรับตรวจสอบการทำงานและควบคุมการทำงานอุปกรณ์ IoT ค่ะสำหรับตอนที่ 9 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ